มีนักลงทุนสองคนเกิดการขัดผลประโยชน์กัน ซึ่งในเมื่อเหม็นขี้หน้ากันแล้ว ก็อยากจะ กำจัดอีกฝ่ายไป จนมีการจ้างวานมือปืนหรือว่านักฆ่าขึ้นมา แล้วเรื่องราวมันก็เริ่ม อีหยังเดสกาขึ้นเรื่อยๆ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับ ก็ตามชื่อคลิป เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นมือสังหาร ชายคนนี้ชื่อทอนนะครับพี่ทอนเขาเป็นเจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ ในเมืองหนานหนิงประเทศจีน ในปี 2013 เขาก็ได้มีเรื่องราวกับคู่แข่งอีกรายหนึ่ง ลุงเวย ทั้งคู่ก็ทะเลาะกันเนี่ยครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไรนะ น่าจะธุรกิจนั่นแหละ เพราะว่าถ้าน่าจะเรื่องชู้สาวอะไรแบบนี้ก็ มันน่าจะมีเบื้องลึกเบื้องหลัง หรือว่ามีข่าวออกมามากกว่านี้ เอาง่ายๆทั้งคู่ก็ไม่กินเส้นกันแล้วเนี่ยครับไม่ลงรอยกัน แถมเรื่องราวมันก็บานปลาย จนทั้งคู่เนี่ยเริ่มจ้างทนายมาไฟกัน เอาทนายมาปรึกษากันนี่แหละ ไม่นานนักนะครับ ลุงเว่ย ก็ยิงหมายศาลสไนเปอร์ไปที่บ้าน พี่ทอน พี่ทอนเองก็ เอียงวะ ในระหว่างที่พี่ทอนนะครับกำลังหัวร้อน และก็พยายามแก้ปัญหาหมายศาลเรื่องแรกอยู่ ลุงเวยก็ อีกดอกหนึ่งเนี่ยยิงหมายศาลฉบับที่สองมาใส่พี่ทอนอีก ตอนแรกพี่ทอนที่โดนนัดแรกมาเนี่ยก็คิดว่า เฮ้ยก็น่าจะเรื่องธุรกิจแหละเราอาจจะขัดผลประโยชน์อะไรกันแบบนี้ แต่ มันมีดอกสองเนี่ย เรื่องส่วนตัวหรือเปล่า ลุงเวยอาจจะเกลียดเขาเนี่ยโกรธเขาที่เป็นเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวกับธุรกิจ ไม่ชอบขี้หน้าเขาแน่ๆ แถมหมายศาลสไนเปอร์2ดอกนี้เนี่ยครับอาจส่งผลกระทบต่อธุรกิจของพี่ทอนก็เป็นได้ ความจริงพี่ทอนก็สามารถปล่อยนะครับให้มันเป็นไปตามกระบวนกฎหมาย ปล่อยให้หน้าที่นะครับเป็นของทนายความอะไรแบบนี้แต่ ในหัวพี่ทอนคงจะคิดว่า เอากันแบบนี้ใช่ไหมพี่ทอนหัวร้อนมากเนี่ยครับก็นั่นแหละ ตามชื่อคลิปพี่ทอนไปหามือปืนเนี่ยครับหรือว่ามือสังหารนั่นเอง เพื่อที่จะมาเก็บลุงเหวยเนี่ยให้มันจบๆไปซะก้างขวางคอเนี่ยจะได้หายสักทีแต่ตายไปซะลุงเหวยแล้วพี่ทอนก็ไปเจอกับมือสังหารหรือว่ามือปืนคนหนึ่งนะครับชื่อว่าพี่ซีกวงอัน ผมขอเรียกว่าเอเจนต์หนึ่งเลยกัน เพราะว่าชื่อจีนนี่มัน สำหรับผมนะเรียกลำบากเนี่ยเอเจนต์หนึ่งนะครับก็มีค่าจ้างจากพี่ทอนนะครับมากถึง 2 ล้านหยวน เงินไทยก็ประมาณ 8.5 ล้านบาทนะครับโดยที่พี่ทอนบอกว่า เอเจนต์หนึ่ง ไปเก็บลุงเหวยซะแล้วเอาเงินนี่ไปเอเจนต์หนึ่งก็เลยบอกว่า ได้ครับพี่ ได้ครับนาย เดี๋ยวผมจัดให้ แต่ด้วยจะอะไรไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า agent หนึ่งเนี่ยเขาขี้เกียจ หรือเปล่า หรือเขาอาจจะไม่แบบว่าไม่อยากให้มือตัวเองเปื้อนเลือดครับ agent หนึ่งก็เลยมีความคิดอันบรรเจิดเลิศล้ำนะครับ โดย agent หนึ่งเนี่ยเขาไปจ้างพี่หมูนะครับ ผมเรียกว่า agent สองแล้วกัน และพี่หมู agent สองนะครับก็ได้เงินค่าจ้างมาที่ 1 ล้านหยวน ส่วนอีก 1 ล้านที่เหลือนะครับ agent หนึ่ง ก็เก็บ ของกู เอานี้ที่เหลือเนี่ยไปเป็นค่าจ้างแล้วกัน ไปทำงานต่ออะไรแบบนี้ โคตรโปรนี่ครับ เขาเรียกโปรหรือว่าขี้เกียจวะหรือฉลาด พี่หมู agent สองนะครับก็แบบว่า โอเคครับพี่ ได้เดี๋ยวผมจัดให้ แต่ด้วยอะไรไม่รู้อีกแล้วนะครับ agent สองก็มีความคิดบรรเจิดเลิศล้ำอีกแล้วนะครับเขาไปจ้างอีกคนชื่อว่าพี่หยาง agent สามเลยกัน <laughs> สนนราคาที่ 270,000 หยวน agent สามก็ ได้ครับพี่ เดี๋ยวผมจัดให้ ในตอนนั้นทางพี่ธรเองก็ยังไม่รู้เรื่องนะครับว่า agent หนึ่งแม่งไปจ้าง agent สอง agent สองแม่งก็ไปจ้าง agent สามแล้ว พี่ธรก็คิดว่า agent หนึ่งเนี่ย น่าจะปิด job ได้แล้วละมั้ง นี่ก็เริ่มผ่านไปหลายเดือนแล้ว ก็ไม่รู้อะไรเลยนะครับ พี่ธรแกก็เลยทำได้แค่รอต่อไป แต่ จะด้วยอะไรไม่รู้ agent 3ก็มีความคิดอันบรรเจิดอีกแล้วนะครับ เขาไปจ้าง agent 4ด้วยเงิน 200,000 หยวน พอเถอะ <laughs> มึงจะจ้างอีกกี่คนวะเนี่ย <laughs> ในตอนนั้นนะครับก็ผ่านมา 6 เดือนแล้ว พี่ธรเริ่มหัวร้อนนะครับ เพราะว่า เฮ้ย6 เดือนแล้วเราจ้าง agent หนึ่งไปเนี่ยทำไมลุงเหวยแม่งยัง กินดีอยู่สบายแบบไม่เห็นมันเป็นอะไรเลยว่ายังชิวๆอยู่เลยเนี่ย พี่ธรเริ่มไม่ไหวนะครับเริ่มหัวร้อนก็เลยไปเร่งนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ แต่พี่ธรน่าจะไปเร่งนั่นแหละเร่ง agent หนึ่งแล้ว agent หนึ่งก็ไปเร่ง <laughs> แล้วก็เร่งเร่งเร่ง จนถึง agent สี่นะครับ agent สี่เนี่ยก็น่าจะลงมือได้แล้ว เขาก็เลยเตรียมตัวนะครับ หานู่นหานั่นหานี่มา เอาละ ได้เวลาเก็บลุงเวยแล้วเว้ย แต่ <laughs> จะด้วยอะไรไม่รู้นะครับ agent สี่เลยมีความคิดอันบรรเจิดอีกแล้ว เขาไปจ้าง agent ห้าด้วยเงิน100,000 หยวน agent ห้าก็แบบ ได้พี่ ผมจัดให้ แต่ Agent 5นะครับก็มีความคิดอันบรรเจิดอีกแล้ว พอเถอะโอเคโอเคโอเค คนสุดท้ายจริงๆแล้วคนสุดท้ายจริงๆแล้ว แต่ด้วยเงินนะครับ100,000หยวนที่ Agent 5ได้รับมาเนี่ยก็ ดูเหมือนว่าจะไม่คุ้มอ่ะแล้ว Agent 5ก็ไม่อยากจะมือเปื้อนเลือดนะครับหรือว่าไปฆ่าใครเพราะเพียงแค่เงิน100,000หยวนนะครับ Agent 5ก็เลยมีความคิดบรรเจิด <laughs> โอเคโอเคไม่เหมือน4คนที่แล้วแหม Agent 5นะครับก็เลยติดต่อไปหาลุงเหวยนะครับแล้วบอก ลุงเหวยครับเรามาคุยกันไหมรู้สึกว่าลุงเหวยเนี่ยจะโดนหมายหัวอยู่นะ เรามาแบบว่าตกลงกันดีกว่าให้เรื่องนี้มันจบๆไปอย่างน้อยผมก็ได้ตังค์ ลุงเหวยก็จะไม่โดนตามล่า ลุงเหวยนะครับก็เลยตัดสินใจไปที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งนะครับแถวๆนั้นแหละ แล้วก็ไปนัดคุยกัน Agent 5บอกเอางี้ลุงเหวย เดี๋ยวเราจะ จัดฉากนะครับเราจะ fake เดี๋ยวผมจะมัดลุงเหวยไว้ปิดปากไว้อะไรแบบนี้เดี๋ยวผมถ่ายรูปว่าลุงเหวยอ่ะโดนเก็บแล้ว เท่านี้ ลุงเหวยก็จะไม่โดนคนมาตามล่าอีกแล้ว ผมได้เงิน แล้วผมจะไปแจ้งตำรวจนะครับว่าใครที่จ้างผมมาให้เก็บลุงเหวยลุงเหวยโอเคไหม ลุงเหวยก็แบบ อีหยังวะแต่ โอเค ลุงเหวยแม่งเล่นด้วยเฉยเลยผมก็ไม่รู้นะครับว่าลุงเหวยคิดอะไรอยู่เพราะว่าตอนนั้นเขาไปแจ้งเองก็ได้เพราะว่า มีคนจ้องจะเอาชีวิตเขานะแต่เขาไม่ทำนะครับเขาเล่นไปตามเกม Agent 5ซึ่งก็เป็นไปตามแผนนะครับ Agent 5ถ่ายรูปลุงเหวยโดนมัดปิดปากทำท่าเหมือนกับตุยนะครับส่งไปให้ Agent 4พี่งานเสร็จแล้ว ขอที่เหลือด้วย อ๋อไอ้100,000หยวนนี่คือมัดจำนะแล้วมีโบนัสอีกถ้าฆ่าเสร็จแล้วอะไรแบบนี้ Agent 4ส่งภาพไปให้ Agent 3หัวหน้า เรียบร้อยแล้ว Agent 3ก็แบบอ่ะโอเคได้ Agent 3ส่งไป Agent <laughs> แล้วแม่งก็ repeat อย่างนี้นะครับจนไปถึงพี่ธรก็แบบ โอเคลุงเวยมึงจบแล้ว ทีนี้ก็จะไม่มีใครมาขัดขวางธุรกิจของกูจะไม่มีใครมาเป็นก้างขวางคอกูอีกแต่ แม่งหลายแต่เหลือเกินครับสุดท้ายแล้ว Agent 5นะครับไม่ได้ไปแจ้งตำรวจเขาได้เงิน100,000แล้วเขาก็ชิกไปเลย ลุงเวยก็งงนะครับอ้าว ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า ลุงเวยก็เลยไปแจ้งตำรวจเองนะครับแล้วตำรวจก็เริ่มสืบสาวราวเรื่องนะครับแหมเกือบหลุดสืบสาวราวรัก จากเอเจนต์5ไป 4 ไป 3 ไป 2 ไป 1 จนถึงพี่ทอนนะครับรวมทั้งหมด มีเอเจนต์5คน รวมถึงพี่ทอนผู้ว่าจ้าง1คน รวมเป็น 6 คน ถ้าตามประเทศต่างๆ ที่ผมเคยทำรายการมาเนี่ยเขาจะมีเรียกว่า mugshot นะครับหรือว่า ภาพถ่ายคนร้ายอะไรแบบนี้ แต่ในจีนคงไม่มีนะ แต่มีตอนขึ้นศาลนี่ เอเจนต์1เอเจนต์2เอเจนต์3เอเจนต์4และก็พี่ทอน และพี่ทอนนะครับก็โดนคุกไป 5 ปีก็ข้อหาจ้างวานฆ่าอะไรแบบนี้ ส่วนเอเจนต์ที่เหลือนะครับ1 2 3 4 5เนี่ยก็โดนไปราวๆ2-4 ปี ก็ โดนรวบกันยกแก๊ง โอเค ในตอนที่ผมฟังครั้งแรกนะครับ นี่มึงเอาพล็อตมาจากหนังบางเรื่องหรือเปล่าวะ มันใช่เรื่องจริงเหรอขนาดคนหาข้อมูลแบบผมยังงงอ่ะท่านผู้ชมงงปะ แม่งเหมือนซีรีส์บางเรื่องอ่ะแบบแม่งเอาตลกอะไรแบบนี้แต่ไม่ใช่ครับ เรื่องจริงออกข่าวเต็มเลยเนี่ยซอส นั่นแหละเต็ม และผมคิดว่าท่านผู้ชมหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้างแล้วนะครับ แต่ บางคนก็อาจจะคิดว่าตอนจบเนี่ยมันเป็นอีกแบบหนึ่ง บางคนก็คิดว่า เอเจนต์5แม่ง ไปจ้างเอเจนต์1ใหม่เสร็จปั๊บวนลูปอะไร แต่ไม่ใช่อ่ะอันนี้แหละเรื่องจริง โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับเย้อ๋อลืมเลยนะครับ ถ้าหากคุณชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ข้างล่างนี้ครับ และยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่หำใหญ่มากนะครับยิ่งอย่าลืมเลยโอเคไปจริงละ